วงการปศุสัตว์นะครับค่อนข้างที่จะซบเซานะครับ แต่นะครับเราก็ยังมีนะครับ ต้องเดินต่อกันนะครับ ก็คือในเรื่องของการพัฒนาสัตว์ หรือผลิตสัตว์นะครับของของกลุ่มไม่ว่าจะเป็นวัวควายนะครับ หมูนะครับไก่นะครับ ก็วันนี้นะครับทาง สาม เอ นะครับก็จะมาแนะนำยาบำรุงนะครับ ยาบำรุงสำหรับคนที่ทำฟาร์มปศุสัตว์นะครับ ในแต่ละตัวว่ามีตัวไหนมั่งนะครับผม เป็นยาบำรุงที่ทาง เรานะครับได้มีการ เปิดร้านเราเราเป็นเราเป็นร้านขายยาอยู่แล้วครับ โดยมีสัตวแพทย์นะครับ เป็นควบการควบคุมนะครับผมโอเคครับก็วันนี้นะครับ เดี๋ยวเราจะมาเล่าถึงยาบำรุงบอกถึงยาบำรุงที่ ตัวไหนคืออะไรนะครับ เป็นบำรุงชนิดประเภทไหนนะครับผมโอเคครับ อันดับแรกนะครับ ยาบำรุงที่เราจะค่อนข้างที่เราจะรู้จักกันดีเลยนะครับ ก็คือกลุ่มฟอสฟอรัสนะครับ ก็คือคาโตซานนะครับนี่นะครับคาโตซาน คาโตซานนะครับ ตัวนี้นะครับมันจะเป็นคู่กับโทโนฟอสฟานนะครับ คาโตซานกับโทโนฟอสฟานเนี่ยเป็นกลุ่มยาฟอสฟอรัสนะครับที่ช่วยดูแลสุขภาพมวลรวมนะครับผมป้องกันการเป็นหมัน ป้องกันการ การเป็นเขาเรียกว่าสัตว์แคะแกรนนะครับ ก็คือมันจะเกี่ยวกับเรื่องของกระดูกระบบสืบพันธุ์โครงสร้างนะครับ ซึ่งทุกฟาร์มเนี่ยใช้กันอยู่แล้วนะครับ แต่วันนี้เรามีสู่สองตัวนะครับ ซึ่งตัวคาโตซานเนี่ยทุกคนรู้จักกันดีนะครับผมไม่ว่าจะเป็นวัว กระบือนะครับ แพะหรือแม้กระทั่งไก่ไก่ชนหรือยังไงนะครับเขาจะใช้กันค่อนข้างเยอะ แต่นะครับวันนี้โทโนฟอสฟานนะครับ ตัวนี้ก็เป็นยาชนิดเดียวกันกับคาโตซานในกลุ่มฟอสฟอรัส แต่ในหนึ่งซีซีนะครับมันมีอัตรายาตัวฟอสฟอรัสเข้มข้นกว่านะครับ จะสังเกตได้ว่าเนี่ยคาโตซานจะเป็น สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ ในส่วนโทโนเนี่ยจะเป็น ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ ก็คือในหนึ่งซีซีในหนึ่งโดสเนี่ยตัวนี้จะเข้มข้นกว่า สอง เท่านะครับนะครับผมสำหรับใครที่ได้ใช้ตัวนี้จะรู้จักกันดีว่าค่อนข้างดีอยู่แล้วนะครับโทโนฟอสฟานโอเคครับตัวนี้ก็เป็นกลุ่มไฟยาฟอสฟอรัสบำรุงนะครับผม ตัวต่อไปนะครับเป็นกลุ่มวิตามินนะครับ วิตามินตัวนี้สำคัญกับสัตว์มากนะครับ ก็จะคือวิตามิน เอ ดี สาม อี นะครับ ตัวนี้เราจะใช้ทั้งหมูทั้งกระบือทั้งวัวทั้งแพะนะครับผมตัวนี้เนี่ยมันเป็นวิตามิน A วิตามิน ดี สาม และก็ E นะครับ มันจะช่วยในเรื่องของสีผิวนะครับ การ สร้างเสริมสร้างระบบสืบพันธุ์รังไข่นะครับผมก็คือรังไข่รีบแบนเนี่ยที่มันมีปัญหากันอยู่เนี่ยเราเราจะใช้ตัวนี้นะครับในการช่วยนะครับผม และตัวต่อไปนะครับเป็นซิลิเนียมนะครับซิลิเนียมเนี่ยในวงการเรารู้จักกันดีนะครับว่าซิลิเนียมเนี่ยค่อนข้างที่จะโดดเด่นมากในการทำให้การกลับสัตว์นี่ชัดเจนนะครับผมและผมก็แนะนำนะครับว่าการที่จะใช้ซิลิเนียมนะครับให้เห็นผลนะครับผมควรใช้คู่กับตัวนี้นะครับ เพราะว่าอะไร เพราะว่า ซีลีเนียมเนี่ยมันจะทำงานควบคู่กับวิตามิน E นะครับซึ่งตัวนี้เนี่ยมันมี E อยู่แล้ว แต่ถามว่าจริงๆแล้วตัว ซี โป ห้าสิบ ตัววิตามิน E ห้าสิบ บวก ซี โป เนี่ยจริงๆแล้วเขาก็มีตัววิตามิน E อยู่แล้วนะครับ แต่ถ้าเราต้องการว่าเน้นเรื่องระบบสืบพันธุ์นะครับให้ฟังไว้นะครับ ระบบสืบพันธุ์เนี่ยผมอยากให้แนะนำเป็นสองตัวนี้เลยนะครับผมเน้นๆเลยระบบสืบพันธุ์แล้วก็พวกสีผิวนะครับผมโอเคครับ ตัวต่อไปนะครับเป็นไบโอคาทาลินนะครับตัวนี้นะครับ อ่า เป็นกลุ่มวิตามิน B รวมสกัดตัวค่อนข้างคุณภาพสูงนะครับซึ่งหลายท่านก็ใช้กันเยอะนะครับผมไบโอคาทาลินเนี่ยเป็นวิตามิน B รวมนะครับช่วยกระตุ้นในเรื่องของการกินนะครับผมสัตว์ที่ป่วยซูบผอมโทรมนะครับก็คือเราใช้ตัวนี้นะครับผมวิตามินไบโอคาทาลินนะครับที่แบบมันอยากให้เรากระปี้กระเป๋าอยากให้สัตว์กระปี้กระเป๋ากินเก่งๆก็ตัวนี้นะฮะ ส่วนตัวต่อไปนะครับตัวนี้เป็นตัวที่ ดีมากๆและหลายคนลืมใส่ใจนะครับก็คือ เฟอร์คอปแสงนะครับตัวนี้เป็นยาอ่าเป็นกลุ่มนำเข้าจากฝรั่งเศสเลยนะครับเป็นเกี่ยวกับ โรคบำรุงเม็ดเลือดแดงนะครับก็คือ สัตว์ของเรานะครับทุกชนิดไม่ว่าจะเป็นอะไรก็ช่างถ้าเมื่อไหร่เกิดเป็นกลุ่มโลหิตจางนะครับ มีสีผิวที่ซีดนะครับหรือ เกิด อาการที่เป็นพยาธิเม็ดเลือดที่แบบว่า มีอาการที่ไม่สู้ดีนักแล้วก็มีสุขภาพที่ไม่แข็งแรงมีอวัยวะเพศอวัยวะเพศที่สีซีดๆไม่มีไม่แดงนะครับหรือเปลือกตาซีดเนี่ย ตัวนี้นะครับจะเป็นตัวช่วยในการบำรุงเลือดนะครับก็คือ ปกติเราจะรู้จักกันที่ธาตุเหล็กก็คือไอรอนนะครับทั่วไปแต่ตัวนี้นะครับมันจะครบในเรื่องของการดูแลเลือดเลยเพราะว่ามันมีอะไรนะครับเพราะว่ามันมีกลุ่ม ธาตุเหล็ก นิโคตินนะครับโคบอลต์นะครับก็คือมันครบนะครับตัวนี้เฟอร์คอปแสงเนี่ยเป็นกลุ่มยาที่ช่วยดูแลเรื่องเม็ดเลือดแดงหรือกระตุ้นสร้างเม็ดเลือดเพื่อไม่ให้เกิดเป็นโรคโลหิตจางนะครับ โอเคครับยังไงก็สำหรับใครที่อยากต้องการนะครับหรือ ต้องการข้อมูลเพิ่มเติมและอยากเข้ามาสร้างประสบการณ์ที่ฟาร์มของผมนะครับผมก็สามารถเข้ามาสอบถามได้นะครับ โอเคครับยังไงก็ขอบคุณมากนะครับ สวัสดีครับ